ครับตัวนี้พรานหนุ่มนะครับ เอาตอกเม็ดข้าวสารไปสั่นอยู่นะครับ อยู่พูนครับไกลๆนะครับ
เดือนยังไงเนี่ย
โอ้ยเป็นยังไง ได้แต้มบ่ว้าวได้อีดีอ่ะ
นี่ต่อของพังพอนครับผมลองเทียลองมึงโอ้ขอทายอยู่ครับผม
ครับผม โอ้ได้การได้การได้การครับผม
มันอยู่ เลยสั่นลองเบิ่งครับ นี่เป็นหนูหน่อย เลยบ่อยากยิงวันเลย
หนูน้อยหลายนะครับแต่ว่าตะผลมันสงสัยออกดึกพุ่นละ เพราะว่าคนถึงล่มพร้อมไหม มันเลยบ่ฮู้ว่าอันใดหนูอันใด อันนั้นเนาะ มื้อนี้ก็อาจสิเป็นคลิปสั้นๆได้ครับเด้อ เพราะว่าโดยสภาพอากาศแล้วมันบ่ค่อยพร้อมปานใดนะครับ ตอกสาวหน่อยนะครับ โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มัน เอา ได้แล้วครับแต้มแรกครับผม
โอ้หนูหน่อย
โอ้ยหนูมาใหญ่ปันไดครับเสียบกลางข้อนะครับทะลุนะครับ ตอกสาวหน่อยนะครับผมตอกสาวหน่อยของพระนมปลาสร้างครับ กระผาคู่ใจ
สวัสดีครับผม
ครับผมพระนมปลาสร้างครับผม
ก็ วันนี้มาเทสไม้ครับ ออกมา ฟิชชิ่งกันครับ กับช่อง พังพอนออนทัวร์ครับผมลองมึง
มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับตอกสาวหน่อยทำงานแล้วครับ
แรกครับผม โอ้เอามัน
อ๋อกำลังงามครับ
ขออนุญาตจัดการก่อนเด้อ
อ้วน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 สมบูรณ์
ข้อหัว เรียบร้อย
ครับอันนี้ก็ FC ของพระนุ่มนะครับก็เก็บได้อีกแต้มหนึ่งนะครับเป็น2แต้มแล้วนะครับคือนี่ครับ เดือนหงายนะครับนี่โมเมนต์ขี้ตัวได้นี่เดือนหงายเดือนแจ้งพร้อมนะครับเนี่ย ตอกสาวหน่อยทำงานนะครับเนี่ยกับผานะครับพระนุ่มปลาสร้างกับผาคู่ใจนะครับสุดยอดครับผาสวยงามจีรักเอาของเราอยู่ครับตอกมือนี่
มีสองอันครับเดี๋ยวจะให้ตัวนึงครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาอีแหล่เอาอีแหล่ให้อีขาวเอาไว้นี่ครับผมมันขาวๆผม
สวยงามครับสวยงามสวยงาม สั่งได้ครับสั่งได้
ครับ
ตอกสาวน้อยกับผาคู่ใจนะครับ
เดือนไงพวกเราเขาเจ้า ก้นพร้อมไหม
ข้าเจ้ากลอูดพร้อมมันใช้บ่วงพร้อม
ใส่บ่วงทั้งก้นทั้ง ของเขาตอกพานนมบ่ได้สั้นโดนครับ พวกคาด
โคคักมาเลยมันว่า
ห้อยไต่บ่วงก็ตัวเลย
ห้อยไต่บ่วงครับนี่ ถึกบ่วงหมดแล้วนี่ หลายตัวอยู่ไม่แต่หนูหน่อย ไปเลาะแคมหวยปะ พุ่นเขาทั้งพุ่นเลื่อยไปนี่อีกนิดนึง ครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับผมเดี๋ยวสิหาไม้ก่อน ครับตัวนี้พานนมนะครับ เอาตอกเม็ดข้าวสารไปสั้นอยู่นะครับ อยู่พูนครับไกลๆนะครับ ย่างบ่ไหวแล้วครับมันนี่ปวดขาครับถึงลมแห้ง ถึงเดือนหงายนะครับ จากทางใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อ แบตกะสิเบิดแล้วบ่นี่ตาย แบตเหลือ 10% ปอดเอาแล้วใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ยินแล้ว โอ้ลมมาทางพี่ ลมแห้งบ่พี่
ลมแห้งเลย ไม่เปลี่ยนกันไงเนี่ย
โอ้ยเป็นจังได ได้แต้มบ่ว้าวได้อีดีอ่ะ
ห้องว่าจะตั้มโอโใส่กลางหัวบ่ได้
โอ้ซ้ำ ใส่โอ้ใส่กลางหัวเลยครับผม
ครับ นี่ต่อของพังพอนครับผมลองเทียลองมึงโอ้ขอ
ครับผม
ผม
โอ้ได้การได้การได้การครับผม
ลอง
มาแล้ว
เจิมเลือดอีกบ่เนี่ย
เจิมรถ
เจิมเลือด
หนึ่งแต้ม
สุดยอดสุดยอดมันอยู่
ได้แล้วเอาแล้ว
สงสัยสิได้ยึดเอาอยู่
<laughs>
มันนะ ว่าสิเอาให้มันห้องบ่ได้ห้องเลย
ตัวสำคัญเลยครับหนูก็ได้ใส่ไม่ได้ใส่นี่นะครับกำลังง่ำ
หนูน้อยนะ
หนูน้อยนะครับใส่กำลังง่ำ
ตัวนี้ใส่กลางหัวเลยครับ
มาทานครับ กลางหัวโอ้ความแม่นนะครับบ่ธรรมดานะครับผาหนุ่มปลาสร้างนะครับ
มีไว้สำหรับลูกสำรองครับ
น่าแม่นนี่หลีครับ สงสัยสิได้อันสั่งมาไว้ใส่จัก อันแล้วผาอัน ทรงงามถือง่ายพร้อมนะครับ
เดือนไงทั้งลม
เดือนหงายถึงลมแห้งเป็นจังไดหมานบ่ครับ
มิดได้บ่
ไป เดี๋ยวจีพาไปอีกโมงหนึง นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งหนู
มันยิงงูทั้งเขาบ่ถืออยู่ทั้งคน
<laughs>
ทั้งเขียวเว้โดดอยู่ขวบคาบขวบคาบอยู่แม่
เดี๋ยวจะพาไปอีกโมงหนึ่งปิดท้าย
เดือนมันไงมันก็เลย
เดี๋ยวมันหงาย แต่ว่าอยู่เมืองหันนี่หมาอยากเฮาแน่เด้อแต่ว่า มันที่บ่กว้างดอกแต่ว่ามีโตแท้อยู่หัน
มันสรุปผลงานนี่มาเบิ่งดิได้จักแต้มพัน
ฮะ
เอาแต้มกัน
มันแคะอยู่นี่นะ มันแคะ
ออกมาเบิ่ง
มันโดดมาหาผมเที่ยนึงแล้วผมหาแย่งหามันบ่เห็นนะ
เป็นนัดไปนั่งสั้นอยู่สูง
โอ้ สรุปแต้มครับผม